ตอนนี้อยู่ที่ Narita นะคะ ก่อนอื่นเราจะไปซื้อบัตร Welcome Suica กันที่ตู้ก่อนนะคะ สนามบิน Narita จะมีให้ทุกๆ Terminal เลยนะคะ
Why'd you even call me up when I never wanna see ya?
นี่ไง ต้องนี่ค่ะ ต้องเขียนว่ามีป้ายแบบนี้นะคะ ถึงจะทำ Welcome Suica ได้เออ Suica กับあ、はい。はい。
いくら
えー、にせんえんお願いします。
いちまい。
はい。ありがとうございます。はい。ありがとうございました。เสร็จไปแบบรวดเร็วมากๆ เพราะว่าไม่มีคิวเลยเดี๋ยวก่อนนะ เราขอจัดสตางค์ก่อน เป็นไงบ้างคะ เสร็จแล้วแบบง่ายๆ บางทีมันก็ง่ายเกินอ่ะ คือแค่เข้าไปถึงนะคะ แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าจะทำ Suica คือเขาก็รู้แหละว่ามันจะเป็น welcome Suica ไม่ใช่ Suica ปกติ เพราะว่าถ้าเป็น Suica ปกติจะไม่มีจำหน่ายอยู่แล้ว จากนั้นเขาก็จะให้เราเดินไปหาเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะเอาป้ายให้ดูไม่ต้องพูดอะไรมาก แล้วก็ถามว่าจะเอ่อเติมเงินกี่บาท เราเติมแค่ สองพัน เยนแล้วก็เนี่ยค่ะ ได้มาเลย เขาจะเอาเงื่อนไขให้ดูว่าแบบใช้ได้แค่ ยี่สิบแปด วันเท่านั้น แล้วก็ได้มาเลย Welcome Suica นะคะ แบบง่ายๆ ง่ายเกิน